สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีกด combo ของ Herrscher of Flamescion ในเกม Honkai Impact 3 กันค่ะหลักกัปตันจะเรียกเธอสั้นๆว่า HOFS เคียน่าไฟ หรือทูน่าไฟ ซึ่งในคลิปนี้จะขอเรียกเป็นเคียน่าไฟเพื่อให้ง่ายต่อการพูดถึงนะคะ เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ต้องรู้กันก่อนสำหรับร่างนี้สามารถโจมตีได้ทั้งบนพื้นดินและบนอากาศ แถมการโจมตีแบ่งเป็น 2 แบบก็คือร่างปกติกับร่าง Herrscher Form ตัวท่าชาร์จโจมตีก็จะกลายเป็นท่าแบบพิเศษอีกด้วย ตัว passive ของร่างนี้จะมีโล่ป้องกันให้กับเธอหนาถึง 60% ของเลือดของเธอเอง สามารถใช้การฮิลทั่วไปเพื่อฟื้นฟูตัวเกราะให้กลับมาเป็น 100% ได้ แต่การฮิลทั่วไปจะไม่สามารถฟื้นเลือดของตัวเคียน่าไฟได้นะคะ การจะฮิลได้ต้องใช้ท่าไม้ตายตอนหลอดเลือดเป็นสีแดงเท่านั้น ถึงจะฟื้นเลือดขึ้นมาได้สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่ หรือคนที่ไม่คุ้นเคย อาจจะต้องระวังตรงนี้นั้นนิดนึงนะสำหรับการกดท่าชาร์จโจมตี จะทำให้เธอเข้าสู่ร่าง Herrscher Form อยู่ได้นานถึง 11.5 วิ แต่ตอนที่เป็นร่าง Herrscher จะเสียเลือดไปด้วย 15% จากเลือดทั้งหมดที่มีในตอนนั้น แล้วก็จะโดนเผาเลือดเรื่อยๆอีกทุก 1% หลังจากร่าง Herrscher หมดเวลา ตัวเคียน่าไฟจะติด Overheat ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นร่าง Herrscher ได้ ใครที่เคยเล่นฮิเมโกะร่าง Vermilion Night Eclipse มาก่อน ก็จะคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลย ต้องรอหลอด Overheat ลดลงจนหมดก่อน ถึงจะเข้าร่าง Herrscher ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่ง และตอนที่อยู่ในโหมดของ Herrscher จะสามารถกด skill หลบบนฟ้าได้แบบ unlimit ต่อไปมาดูการ combo แต่ละแบบกัน แบบที่ 1 ให้กดปุ่มโจมตีปกติต่อเนื่อง 4 ครั้ง จากนั้นกดปุ่มท่าไม้ตาย จะเป็นการให้ตัวของเคียน่าไฟกับศัตรูลอยขึ้นฟ้า แล้วให้กดปุ่มโจมตีปกติกลางอากาศต่อจนกว่าจะฟาดกลับลงมาบนพื้น แล้วก็กดปุ่มท่าไม้ตายอีกครั้ง เพื่องัดกลับขึ้นไป และทำแบบนี้วนลูปแบบเดิมไปเรื่อยๆ แบบที่ 2 กดใช้ท่าชาร์จโจมตีเพื่อเข้าสู่โหมด Herrscher หลังจากเข้าโหมด Herrscher จะติด Overheat สั้นๆแป๊บหนึ่ง ระหว่างนั้นให้กดโจมตีปกติไปเรื่อยๆ จนกว่าเกจ Overheat จะเหลือศูนย์ แล้วให้กดท่าชาร์จโจมตีอีกครั้ง จะใช้ท่าชาร์จโจมตีแบบพิเศษใส่ศัตรู และจะทำให้ตัวของเคียน่าเนี่ยลอยอยู่บนฟ้า จากนั้นกดโจมตีปกติกลางอากาศจนกว่า Overheat จะหมดลง และก็ใช้ชาร์จโจมตีเป็นท่าพิเศษอีกครั้งหนึ่ง จะทำ damage ได้อย่างรุนแรงหลังใช้ท่าชาร์จ เวลาของร่าง Herrscher จะเหลือประมาณ 4-5 วิ ก็ให้กดโจมตีปกติต่อจนกว่าจะกลับร่างได้เลย แบบที่ 3 จะคล้ายกับแบบที่ 2 แต่ว่าจะเพิ่มส่วนของอาวุธประจำตัวเข้าไปด้วย ถ้าอัพอาวุธเป็นระดับ EX แล้ว จะใช้ skill ได้โดยที่ไม่เสีย SP แถมยังได้ SP เพิ่มด้วย ทำให้ใช้ท่าไม้ตายได้ไวขึ้น step ก็คือ หลังจากเข้าร่าง Herrscher ใช้ท่าชาร์จโจมตีแบบพิเศษครั้งแรกแล้ว ให้กดใช้ skill อาวุธช่วยโจมตีกลางอากาศทำ damage เสริมอีกครั้ง จากนั้นก็วน loop ตามแบบที่ 2 ต่อได้เลยสำหรับการกดใช้ skill อาวุธ สามารถปรับช่วงที่จะกดใช้ตามที่เพื่อนๆแต่ละคนถนัดได้เลยนะคะ ไม่มีตายตัว แบบที่ 4 จะเป็นการ combo แบบทีม การทำ combo แบบทีม จะเน้นให้ตัว sup ทีมลงมาใช้ skill buff ต่างๆของตัวละคร buff จาก stigma และจากอาวุธให้ครบก่อน แล้วสลับตัวแบบปกติหรือ QTE ลงมา เพื่อกด combo ต่อตามแบบที่ 2 หรือแบบที่ 3 ได้เลย พอร่าง Herrscher หมดเวลา ก็ให้สลับกลับไปตัว sup อีกครั้ง เพื่อวน loop buff แบบเดิมสำหรับทีมตัวอย่างในคลิปนี้ จะมีเคียน่าไฟ ฟูกาเซียน และโรซาเลีย ให้เคียน่าไฟเป็น lead ทีม เพื่อเอา skill หัวหน้าทีม จะสร้าง damage ท่าทั้งทีมเพิ่มขึ้น ให้ฟูกาเซียน ใช้ท่าหยางกดปุ่มโจมตีปกติ 3 ครั้ง และกดโจมตีปกติค้างอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเพิ่ม SP ให้ตัวเอง พร้อมทำ damage ไฟใส่ศัตรู และท่าหยินกดปุ่มท่าไม้ตาย 3 ครั้ง และกดปุ่มโจมตีค้าง จะทำให้ศัตรูโดน damage ท่าแรงขึ้นทั้งทีม ส่วนโรซาเลีย ให้ใส่อาวุธบาดแดน และใส่ stigma ยินชิ้นบนกับชิ้นกลาง และนิวตันล่าง เน้นสลับลงมากดโจมตี 1 ครั้ง หรือกดใช้ skill อาวุธ และสลับตัวเป็นเคียน่าไฟลงสนามได้เลย แล้วมาให้ใช้ฟูกาเซียนทำ combo หยินเพื่อเก็บ SP สลับกับ combo หยางทำให้ศัตรูโดน damage ท่าแรงขึ้น แล้วสลับเป็นโรซาเลียลงสนามต่อได้เลย หรือถ้าหากว่าเก็บเกรด SP ได้ถึง 125 หน่วยแล้ว ให้กดท่าไม้ตาย หลังจากนั้นก็สลับตัวเป็นโรซาเลียต่อได้เลย เมื่อสลับตัวโรซาเลียลงสนามแล้ว ให้กดโจมตี 1 ครั้ง หรือกดใช้ skill อาวุธ ให้ผลของอาวุธกับ stigma ทำงาน จบท้ายด้วยการสลับตัวเคียน่าไฟลงสนาม แล้วใช้ combo ที่ฝึกมาโจมตีศัตรูอย่างไร้ความปราณี เมื่อเกจและ Herrscher หมดลง ก็สลับกลับไปที่ฟูกาเซียน แล้ววน loop buff เดิมต่อได้เลย ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการกด combo แบบต่างๆ ที่เหลือก็คือการฝึกใช้ให้คล่อง ทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีม รับรองศัตรูจะต้องก้มกราบทุกตัวแน่นอน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นเคียน่าไฟอยู่นะคะสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ